ไวรัล หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านวิว ลิซ่าประกบตัวแม่เมืองจีนช็อตนี้กลายเป็นตำนาน ลิซ่า BlackPink และหลิวอี้เฟยสองไอคอนระดับโลกปรากฏตัวสุดปังในงาน Bulgari High Exhibition ที่อิตาลีเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ในลุคหรูหราต่างสไตล์ลิซ่าไปทุกองศาในชุดเปิดไหล่หางปลาเหลือง ขาวเมคอัพลิปแดงจัดเต็มส่วนหลิวอี้เฟยสวยสง่าในเดรส ทองเอลิซอบเสริมลุคด้วยจิวเวลรี่ Bulgari ไฮไลท์อยู่ที่ช็อตร่วมเฟรมของทั้งคู่ที่สะกดทุกสายตากลายเป็นไวรัลบนวีโบพุ่งทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านวิวภายในไม่กี่ชั่วโมงแฟนคลับทั่วโลกยกให้เป็นโมเมนต์ในตำนานแห่งปี กล้องคานไม่ปราณี ฝ้าย พีรญาลุคนี้ทำชาวเน็ตถกสนั่น โกอินเตอร์สุดปัง ฝ้าย พีรญา ร่วมงาน Cannes Film Festival สองพันยี่สิบห้า ปรากฏตัวบนพรมแดงในเดรสเกาะอกสีแดงจาก จี เอ็ม Batiste Valley ปารีส เสริมลุคหรูด้วยเครื่องประดับจากบาชรอน เรียกแฟลชไม่ยั้งขณะเข้าร่วมเปิดตัวหนัง The History of Sound แต่โลกโซเชียลกลับเสียงแตก หลายคนชมว่าสวยระดับอินเตอร์ขณะที่อีกฝ่ายจับผิดเมคอัพ ทรงผมบอก ยังไม่สุด บางคอมเมนต์ถึงขั้นสงสัยว่า โดนกล้องเมืองคานแกล้งหรือเปล่า